อันฮากนี่ เอา ไปกับต้นไม้
ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เป็นเห็ดโคนขาวขายาวแล้วครับ สาวหน่อยเพิ่นขุดเอาอยู่พุ้น <laughs> ขาเห็ดกับต้นไม้ก็เบียดกันไปเลยครับ <laughs> นี่เจ้าต้องขุดมุมนี่กว้างๆ ออก เป็นเห็ดบ่ทันเฒ่าเด้ FC เห็ดใหม่ครับผม โอ้ย ดอกใหญ่ดอกงามเด้อ เอา ภาพอาจจะบ่นิ่ง บ่โฟกัสปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ FC เด้อ บ่าวหมูก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ใส่กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ เอ้ย ให้ว่าจั่งใด เอาแล้ว สุดแล้วบ่นั่น
ความบาน
โอ้ย ยุง เบิ่ง FC เอ้ย สะออนบ่ครับ เอ้ย หันหน้ามาใส่กล้องเบิ่งนะสาวหน่อย คือโก้คือเท่แท้ดอกนี่ เออ เอนมาแหน่ เอนหน้ามาแหน่ เอนทางขวางแหม เอ้ย FC เอ้ย เออ เบิ่ง จับให้ FC เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งครับ เบิ่งครับความงามของเห็ด บานก็งาม มื้อนี้สาวหน่อยได้เห็ด โอ้ ต้องบอกว่าได้เห็ดงามอีหลีสาวหน่อยมื้อนี้
มาหันบ่ให้ถ่ายจำกัดนี่แหละ
นี่ นี่เบิ่ง บ่ให้ถ่าย FC เบิ่ง บ่เอิ้นบ่าวหมู เพิ่นว่ารำคาญบ่าวหมู เพิ่นว่าเอิ้นบ่ได้ยินเพิ่นว่า
เอิ้น 10 เทื่อบ่ได้ยิน
โอ้ย เว้าไปเนาะ ก็แค่ร้องเพลงก็ย้านเพิ่นหลง ก็ร้องเพลงรอเพิ่นไป แต่ว่าเห็ดงามเด้ FC มื้อนี้ เห็ดงามเข้าท่าเลยครับ โอ้ ออนซอน โคนขาวขายาวแล้วครับ ช่วงนี้เป็นเห็ดโคนน้ำหมอก FC เอ้ย อาศัยน้ำหมอกออกครับ ฝนไปแล้ว หนาวเข้า ลมวอยๆ เย็นจ่อยๆ ยามมื้อคืน โอ้ย ออนซอน อ้าว FC ครับ หมายใหม่ เปิดคลิปแรก ดอกแรก ให้ FC ได้เบิ่งก็เป็นดอกบานดอกงามซะเลย สาวหน่อยตาซ้อนแล่นอีหลี บ่าวหมูยอมแพ้แล้วล่ะ เอ้า สาวหน่อยใส่กะต่า สาวหน่อยจัดแจงกะต่าอยู่ครับ ยุงกัดหน้าผากบ่าวหมูได้ บ่แม่นหยัง FC สิตบ นี่ คันได้นิ่งแน่กัด เอาซุ่มหยองๆ ขึ้นมาก่อน เออ เอาตัวแข็งลงไปบัดนี้ นั่นละสาวน้อย แม่นแล้ว นั่นละ นั่นละ เห็ดผีเสื้อเพิ่น FC เฮ้อ แต่ว่าก็ยังเป็นเห็ดงามอยู่คือเก่านั่นละ FC ป้า ผู้ใดเห็นกะต่าสาวหน่อยตอนนี้ก็สะละออนล่ะครับ ขาตายกะต่าแล้ว เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับผม ขันมาก็จะได้ถ่ายเบิ่งอีกครับ สำหรับหมายใหม่ครับ อ้าวครับ FC ครับ ตาซ่อนแล่นต่อเนื่องครับ บ่าวหมูพ้อสาวหน่อยมาสมทบบ่าวหมูแล้ว ให้สาวหน่อยเพิ่นพิจารณาขาครับ ดอกนี้เป็นดอกบาน FC หลังจากบ่าวหมูได้สองดอกนั้นเป็นเห็ดดอกตูมขึ้นใหม่เนาะ นี่ละ เป็นเห็ดลมหนาววอยๆ หนาวจ่อยๆ ดินเริ่มแห้ง บ่ออกเพิ่นว่า เพิ่นว่าบ่ออกเพิ่นว่า
มันได้ส่ำ
มันสิแม่นอยู่บ่ เบิ่งเอานี่ FC บ่าวหมูสาวหน่อยมาหาเห็ด จนบานครับ ดอกนี้ โชว์หน้าเห็ดมาให้เพิ่นแหน่ นี่ สาวหน่อยถ่ายจักบาทเบิ่ง
เอาสิ
เอาจังซี่ว่าซั่นว่า เอาเข้าไป เออ
หมานคือเก่า
หมานคือเก่า สาวหน่อยเขาว่ายืนยัน
พี่
เออ เฮ็ดจั่งใดเขาสิเห็นดอกบานเจ้า
โอ้
เออ จังซั่นแหม เบิ่งสาวหน่อยเพิ่นจัดแจง FC โอ้ยเนาะ แต่แม่นหมานคือเก่าสาวหน่อยเพิ่นว่า ต่ำลงจักหน่อยแหน่ นี่ FC เบิ่งสาวหน่อย เพิ่นมักๆ ดอกหาเห็ด เฮ้อ ฝุ่นหอมอีก เออ เอามุมไหนนะ เออ เฮ็ดคือ เอามุมหอมนะ เออ เออ คือดอกสาวหน่อยเพิ่น เฮ้ย แต่ก่อนนี่ให้เข้ากล้องนี่ บ่ บ่ บ่คักบ่เนี่ย แต่ก่อน FC ซุมื้อนี่ มา มา สิจัดอันนี้ให้ จัดท่าให้เพิ่นว่า เด้ เดี๋ยวนี้บ่อายกล้องเด้ เดี๋ยวนี้ เอ้า มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ FC ครับ คันหมานจั่งใดบ่าวหมูก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกคือเก่าหั่นล่ะ FC เทิงหาเห็ด เทิงขุดจิโปมไปนำครับ ตอนนี้ครับ FC ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ กับสาวหน่อยบ่าวหมูเด้อ FC เด้อ เอาครับ FC ครับ สาวหน่อย ขาซ่อนแล่นก่อนบ่าวหมู ดอกแรกแหกหมานได้ถ่ายคลิปครับ สำหรับถ่ายคลิปเด้อ FC ก่อนบ่ทันถ่ายก็ได้คนละสอง ได้คนละดอกแล้วครับ เป็นสามดอกกับดอกนี่แหละ FC ดอนเก่าไม้เก่าหม่องเก่าเคยหมาน FC เอ้ย เอ้ย เห็ดโคนขาวขายาว เบิ่ง <laughs> นี่อะโตการกินดีคักครับ FC
ออกหมู่บ้านได้ดี บ่ทันได้มีไผเอา
บ่ทันเฒ่าแม่นบ่ ง่ายๆ เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เห็นบ่
ก็บ่ทันเฒ่า บ่ทันเฒ่า งาม FC นี่ครับ บ่าวหมูได้ว่าหั่น กะดอกบานคือกัน โอ้ยเนาะ สาวหน่อยเอาขวดเอาอันนี้ใส่ไปเร็วคัก เพิ่นสิขุดจิโปม FC เอ้ย ประเด็นเพิ่น เอา จั่งใดคันหมานอีกจั่งใดก็สิได้ถ่ายให้ FC เบิ่งล่ะ เห็นบ่ครับ คันเห็ดบานเป็นจั่งซี้ล่ะ แค่สองดอกก็ยาก ยามใส่กะต่าก็ได้
อันนี้ออกก่อนเด้นี่
มาไว้มาเบิ่งกันต่อครับ FC ครับ เอาล่ะครับผม เป็นเห็ดโคนขาวคือเก่า FC ดอกนี่ดอกบานครับ แต่ว่าบ่ทันเฒ่าดอก เห็ดใหม่ๆ เป็นเห็ดดอกที่สามครับ ของหมายใหม่ครับ FC หลังจากออกมาจากดอนพู้นครับ บ่าวหมูถ่ายดอกตูมอยู่พู้น บ่ได้สาวหน่อยมาประกบบ่าวหมูแล้ว มาหากันแล้ว
บ่พอพอดอก
<laughs> สาวหน่อยจ่มอยู่บ่เซาสบเซาปากว่าบ่พ้อจักดอก เหลือใจอยู่เดี๋ยวนี้
เหี่ยว
นี่แหล้วอากาศมันแห้งแล้วเนาะ หนาวจ่อยๆ เอฟซีเอ้ย อากาศ มาเบิ่งเห็ดครับ ออกมาตั้งแต่ตีใดสาวหน่อย ตี 3 ครึ่ง แต่ว่าเห็ดนี่คุณภาพอีหลีครับ งามๆ เลย
เห็ดแทงใหม่
เห็ดแทงใหม่ขึ้นใหม่ทั้งนั้นครับ ทั้งหลายเอาดอกแข็งไว้ล่าง เอาดอกอ่อนไว้เทิง ทับมัน มันก็แตกตัวนั้น เอาดอกไอ้ตูมไว้ล่าง เออ นั่นละ <laughs> เฮ้ย สาวหน่อยถึงกับถอนหายใจ เอฟซี บ่ทันพ้ออีหลีครับ สาวหน่อย เห็ดในกะต่าบ่าวหมูพ้อผู้เดียว เอฟซี เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ หมานอีกก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับ เอาครับ เอฟซีครับ จากมืดก็จนแจ้งแล้วครับ เอฟซี สาวหน่อยบ่าวหมูลุยกันต่ออยู่นี่แหละครับ สาวหน่อยเพิ่นมาพ้อดอกบานครับ แต่งแง่งอยู่นี่งามๆ บ่ทันเฒ่าดอก เอฟซี จิโปมเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม ย่างเบิ่งขวยจิโปมคือเก่าล่ะสาวหน่อย เพราะว่ามื้อนี้เข้าป่าเข้าดงซ้าครับ เอฟซี ก็เลยว่าสิขุดจิโปมกันกับสาวหน่อย สาวหน่อยก็ย่างเลาะหาจิโปมนั่นล่ะ ก็มาพ้อเห็ด มาเบิ่งมาลุ้นว่าเป็นเห็ดโคนขาวชนิดใด ขาโตบ่สาวหน่อย เป็นขาโตครับ เอฟซี งามๆ เฮ้ย เนาะ
ออกแต่พุ่นจนสีน้ำตาล
ก็บ่ทันเฒ่า เอ้า อีหยังจิโปมเจ้าคือใส่กะต่า มันหลุดเด้อนั่น มันสิออกป่องขาดเด้อนั่นอ้วน
มันตาย เขาหยิบอยู่ เขาซับมัน
เอาใส่ขวดไปเลย มันสิหลุดออกฮูกะต่าแล้วนั่น ออกบ่ฮูกะต่าตัวนั้น เอา เอฟซีครับ คันหมานอีกจังใดก็สิถ่ายเบิ่งอีกคือเก่าล่ะ เอฟซี ติดตามกันต่อครับผม อ้าวครับ บ่าวหมูตาซ่อนแล่นเด้
หลบแน่ค่ะ
เป็นดอกใหญ่ เจ้าก็เถิบดากไปพุ่นวะ
ไปทางไหน
เออ นั่นละ มือกล้องก็อยู่ทางนี้ คนขุดก็อยู่ทางนั้นเป็นตัว
ไปหา
เอฟซีเพิ่นแฮ่งแต่ติแฮ่งแต่อันนี้อยู่ว่ากล้องมันติง มันบ่โฟกัส มันก็ติงอีหลีล่ะ เอฟซีเอ้ย แนวถือเอาจังซี่เนาะ จะใส่วางได้ครับ
บ่แม่น กล้องมันสิซูม มันสิมึบมึบมึบอยู่ เขาเบิ่งอยู่
สาวหน่อยพิสูจน์ขาอยู่ครับ เป็นเห็ดโคนขาวขาโตหรือขายาว มื้อวานมาก็แนมแนมเด้ครับ FC มุมนี้ครับ บ่เห็น จนเห็ดออกบานจนสิเฒ่า คันว่าเฒ่าแล้ว คันถืกฝนนี่บ่อยู่สภาพนี่ดอก FC อันนี้ไคแหน่มันเป็นถืกไอ้นี่ครับ ลม
ขาบวม
ฮะ ขาบวมแล้ว
เออ
จบเกม แสดงว่าเฒ่า หงายเบิ่งแหน่ ขาบวมเป็นจั่งใด
โอ้ เฒ่าจนนอนไปเลย
เออ เฒ่าอีหลี FC สีจนเปลี่ยน นี่แหละครับ เพราะว่าเห็ดเฒ่า แต่ว่าเห็นบ่ครับ ความงามของสีเขานี่ครับ ดอกยังแข็งนี่
ดอกแข็ง
ก็ย้อนว่าฝนบ่ตก FC มันเป็นเห็ด
หนอน
เป็นเห็ดปวกน้ำหมอกครับ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ เอ้า บ่ว่ากัน ใส่กะต่าคือเก่าละ สาวหน่อยเพิ่น เอ้ย มื้อวานเห็นก็สิบานงามติเนาะ มื้อนี้ เออ วางเทินจั่งซั้นล่ะ สาวหน่อย มันมีหนอน เอ้า ไปต่อกันครับ FC ครับ